สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Maus Moin เย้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  วันนี้มาเมาส์มอยหวยฮานอยนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่3อันนี้เป็นตอนที่2นะคะ เมาส์มอย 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 <laughs> พรุ่งนี้วันที่3รอบพิเศษ รอบพิเศษนะคะ7กับ8นี่เอาผงพิเศษมาทา7กับ8รอบพิเศษ8กับ7ส่วนวันนี้ ตอนที่อัดคลิปอยู่นี้ เลข1ยังไม่มาเลยค่ะ รอบ VIP รอบสุดท้าย โอ้ยขออภัยขี้ดื้อน้อยกวนเนี่ยขี้ดื้อน้อยกวนเนี่ย โอเคค่ะ ตอนที่2 <laughs> บ๊ายบายจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บโอ้น้ำจิ้มยาย น้ำจิ้มยายบ๊ายบายครับ <laughs> อย่าจุ๊บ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  โอ้ย สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ช่อง Maus Moin ฝากกดทีละไลค์นะครับกดไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย